พวกเรา Top News ตั้งใจคัดสรรสินค้าดี มีคุณภาพราคาย่อมเยาเหมาะสมสำหรับแฟน ๆ ทุกท่าน ซื้อสินค้าจาก Top News ได้ของดีมีคุณภาพอย่างแน่นอนครับ ซื้อของดีจากเราได้ของดี มีคุณภาพมีประโยชน์ที่สำคัญเป็นกำลังหลักให้ท็อปนิวส์ได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไป
วันนี้มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหลายประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีประเด็นเกี่ยวกับ
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด คนที่กกตยังไม่ได้มีการประกาศรับรองผลว่าจะส่งผลกระทบของกับทางเพื่อไทยหรือไม่เพราะมี
ครับ
คนที่กกตยังไม่รับรองผลก็มีส่วนของเพื่อไทยรวมอยู่ด้วยก็มีนะฮะ
อืม
แล้วก็มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่นักข่าวถามนะฮะเรื่องตำแหน่งประธานสภา นี่นะฮะเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนักข่าวถามว่าได้มีการพูดคุยกับพรรคก้าวไกลแล้วหรือยังนะฮะคุณภูมิธรรมบอกว่า จากเดิม เราคุยกันถึงจุดไหน ก็ยังอยู่จุดนั้น <laughs> จากเดิมอยู่จุดไหนก็อยู่จุดนั้นอาจจะลองฟังดูฮะ
ต้องเรียนว่าจากเดิมที่คุยถึงจุดไหนก็ยังอยู่ที่จุดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของพรรคแกนนำท่านจะต้องเป็นคนดำเนินการประสานงานเพียงแต่การคุยครั้งแรกเราได้บอกวัตถุประสงค์และบอกความคิดของแต่ละฝ่ายไปแล้วว่าคิดอย่างไรนะครับตอนนี้ทางฝ่ายพรรคแกนนำเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยก็บอกว่าจะนำสิ่งเหล่านี้ไปพิจารณาขณะนี้แล้วก็จะตอบกลับมาโดยเร็วซึ่งขณะนี้ยังไม่มีรายละเอียดเราก็ยังรออยู่ก็ถือว่าเราให้เกียรติพรรคแกนนำในการที่จะจัดการประสานงานต่างๆก็ที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ดำเนินการพยายามจะให้สิบสองคณะที่เป็นคณะเปลี่ยนผ่านได้ทำนโยบายต่างๆได้พูดคุยกันแล้วก็นำเอาข้อสรุปเหล่านั้นเนี่ยมาเสนอที่ประชุม ในที่ประชุมก็มีการเสนอว่า อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากกว่าการที่จะทำเรื่องนโยบายในการแก้ปัญหาก็คือการดำเนินการที่จะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลให้เรียบร้อยให้ได้ก็มีการเสนอกับพรรคแกนนำไปแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่น้อยไปกว่าเรื่องของการเตรียมเรื่องนโยบายเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอพรรคแกนนำท่านว่าท่านท่านมองหรือท่านมีอะไรคืบหน้าตรงนี้ไงในการประชุมทุกครั้งก็กำหนดวาระไว้แล้วว่าจะต้องแสดงความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลว่าไปถึงไหนอย่างไร
อืมฮะ ประเด็นก็คือว่าที่คุณภูมิธรรมบอก จากเดิมคุยกันถึงไหนก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ
ไม่ได้คืบหน้า
ใช่
นะข่าวสั้นๆก็คือไม่ได้คืบหน้า
เออ
สองก็คือว่า ทางเราก็หมายถึงพรรคเพื่อไทยก็บอกจุดประสงค์บอกความคิดเห็นของเราไปแล้วแล้วก็ส่งให้กับพรรคแกนนำพรรคแกนนำก็คือพรรคก้าวไกลส่งให้เข้าไปแล้วไปพิจารณาแล้วเขาก็บอกว่าจะตอบกลับมาแต่จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ตอบกลับมาเพื่อไทยก็ยังรออยู่ ฉะนั้นอย่างที่เราบอกกันนะครับว่าคือจริงๆแล้วสิ่งที่คุณภูมิธรรมพูดเนี่ยไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายเลยถ้าคนตามข่าวก็จะรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยสองพรรคนี้เนี่ยไม่พูดถึงนั่นไม่ได้หมายความว่าเขาตกลงกันได้แต่เหมือนเป็นระเบิดที่รอเวลาเท่านั้นเองนะยังไม่หยิบยกขึ้นมาพูดตอนนี้พอประชุม
อ่า
ประชุมพรรคร่วมและว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลกันเนี่ยก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้นักข่าวถามก็จะไม่ตอบนะก็จะบอกว่าจะเป็นการคุยกันระหว่างสองพรรค จะเป็นการคุยกันระหว่างสองพรรคทั้งสองพรรคมีความเข้าใจกันดีถ้าโลกสวยหน่อยก็ตอบว่าทั้งสองพรรคคุยกันเข้าใจกันดีมีความคืบหน้าไปนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยฟังจากปากคุณภูมิธรรมมันไม่ได้มีความคืบหน้าเลย
อืม อืม อันนี้เป็นปมปัญหาหลักเลยแหละ
ใช่
นะเรื่องของประธานสภานี่ท่านผู้ชมฮะแล้วถ้าเกิดใครอยากจะได้พาดหัวข่าวแบบที่มันแบบ
ใช่ เออ
มีพาดหัวมีเนื้อหานะก็ต้องมาสัมภาษณ์นี่แหละฮะคุณภูมิธรรมนี่แหละพี่อ้วนได้แน่นอนนะฮะ
ใช่ใช่ เออ
บางทีไม่ได้สัมภาษณ์เนี่ยท่านยังโพสต์เองเลย อย่างเรื่อง เอส เอ็ม อี เป็นต้นเห็นไหม <laughs> พิธาไปพูดเรื่อง เอส เอ็ม อี แหม ไม่มีการให้เครดิตพรรคเพื่อไทยเลยนะอะไรต่างๆนานา แล้วพอมาพูดถึงเรื่องคือถ้าเกิดนักข่าวไม่มีข่าวนะเบื่อข่าวหุ้น ไอ ที วี เบื่อข่าวเรื่องของหยกมาถามพี่อ้วนเนี่ยได้แน่
แต่ประเด็นแน่
ได้ประเด็นแน่เห็นไหมฮะเรื่องประธานสภาเหรอก็คือก็คุยกันถึงแค่ไหนก็แค่นั้นไม่มีความคืบหน้าอันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นปมปัญหาที่เพื่อไทยกับก้าวไกลยังตกลงกันไม่ได้
อืม
นะครับวันนี้ท่านผู้ชมฮะมีการเสวนานะครับมีการเสวนากันที่สมาคมแห่งสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งนะครับเขาจัดเสวนาแล้วก็เชิญศาสตราจารย์ดรสิริพันธ์นกสวนสวัสดีอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองจุฬาแล้วก็ทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวนิกนักวิชาการทางกฎหมายร่วมเสวนานะครับอาจารย์เจตท่านก็บอกว่า ตอนนี้อยู่ระหว่างรอการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งไม่ต้องแปลกใจที่อาจจะล่าช้าเพราะอย่างประเทศเยอรมันหรือเบลเยียมยังใช้เวลาถึงสี่ร้อยกว่าวันเมื่อเทียบกันแล้วการจัดตั้งรัฐบาลไทยจึงไม่ได้ล่าช้าแต่ที่เป็นปัญหาคือแม้จะได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งแต่สุดท้ายหากสภาล่างเสียงไม่ถึงครึ่งก็อยู่ลำบากนะครับท้ายที่สุดก็จะเกิดกลไกที่ตนมองว่าไม่ควรเกิดขึ้นคือการเข้ามารักษาความสงบแห่งชาติมันจะทำให้บ้านเมืองลุกลามบานปลายและจบปลายทางด้วยการรัฐประหารนะอาจารย์เจตบอกนะครับส่วน อาจารย์สิริพันธ์มองว่าทิศทางการเมืองไทยหลังเลือกตั้งที่เห็นชัดเจนคือบทบาทของโซเชียลมีเดียในการเลือกตั้งเมื่อ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคม พบข้อมูลว่ามีคนใช้โซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Instagram Line Twitter ทั้งหมด แปดสิบสาม ล้านบัญชีและ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยมีบัญชีโซเชียลเท่ากับอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบัญชีโซเชียลซึ่งอาจจะเป็นเด็กหรือผู้ที่ไม่ได้สนใจการเมืองนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดเป็นอันดับแรกคือการใช้แฮชแท็กเพื่อแสดงจุดยืนทางการเมืองและเชิญชวนให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นการกระตุ้นการมีส่วนร่วมทางการเมืองขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลเองก็ใช้โซเชียลมีเดียในการกำหนดนโยบายนอกจากนี้สิ่งที่อยากจะพูดคือผลการใช้โซเชียลมีเดียนั้นอีกด้านหนึ่งคือเป็นการสร้างความใกล้ชิดสนิทสนมมากขึ้นกับพรรคการเมืองนะครับประเด็นต่อมาคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในความเป็นชนบทของไทยแต่เดิมหากเราดูผลการเลือกตั้งจะเห็นว่าพรรคก้าวไกลสามารถชนะทั้งในเมืองและพื้นที่ชนบทดังนั้นไม่มีชนบทแบบเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับไม่มีชนบทแบบเดิมอีกต่อไปแล้วและเกิดคำถามว่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงย้ายขั้วไปเลือกก้าวไกลและโดยส่วนใหญ่ของผู้ที่ย้ายขั้วคือฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งอาจารย์มองว่าเพราะสิ่งที่เขาต้องการคือการตอบคำถามในเชิงเศรษฐกิจประสิทธิภาพในการบริหารนะครับสรุปแล้วอาจารย์ทั้งสองท่านในวันนี้ก็บอกนะครับว่าจากนี้ไปนะครับจากนี้ไป ในเรื่องของช่วงกรกฎาสิงหาจะเป็นช่วงที่การเมืองร้อนระอุ นะฮะเป็นช่วงที่การเมืองร้อนระอุ
อืมอืม
พอเข้าสู่หน้าฝนเขาใช้คำว่าจะเดือดยามหน้าฝนนะฮะ
โอ้โห
ก็ช่วงการจัดตั้งรัฐบาลนี่แหละฮะ
ใช่
นี่แหละฮะ